สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ทำเป็นเล่นไป เลขเต่าถูกอีกแล้ว เลขเด็ด เต่าขี้ราด เดินเข้าบ้านสาว ออกตรงเลขท้าย2ตัว 38 เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากที่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยรางวัลที่ 1 คือ 386 372 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวได้แก่ 295 และ 798 ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 38 เมื่อย้อนกลับไปดูบรรดาเลขเด็ดที่บรรดาคอหวย เก็งกันตลอดสัปดาห์ไม่ว่าจะมาจากสำนักต่างๆ หรือจากการขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปจนถึงความเชื่อเรื่องสัตว์เข้าบ้าน ก็พบว่าเหตุการณ์ที่นำไปสู่เลขเด็ดรางวัล ก็คือกรณีเต่าขี้ราดตัวใหญ่ที่เดินเข้าบ้านสาวที่จังหวัดราชบุรี โดยเจ้าของบ้านคือนางสาววราพรอายุ 41 ปี ได้พบเต่าขนาดใหญ่คลานเข้ามาในบ้านช่วงกลางดึก เมื่อลองนำแป้งมาทาที่กระดองเต่าก็ปรากฏตัวเลขคือ 83 ซึ่งตรงกับทะเบียนรถของตนเองคือ 2387 จึงได้เก็งเลขในงวดนี้ว่า 8338 ซึ่งก็ไปตรงกับเลขท้าย 2 ตัวในงวดนี้พอดี อย่างไรก็ตามไม่มีรายงานว่าเจ้าของบ้านถูกหวยในงวดนี้หรือไม่ ขอขอบคุณข่าวจากสนุก .com ครับ และขอขอบคุณการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ